5, 4, 3, 2, 1.
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ โอ้ก่อนนะคะที่แบ่งปันรอบนี้ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นคนที่เชื่อคนยากมากๆนะภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าหัวแข็งนะคะดื้อมากๆเลยนะคะไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆนะคะ ท่านรู้จักเอมตานะคะจากการที่แฟนของท่านเนี่ยซึ่งเป็นครูเหมือนกันนะคะ ได้ไปเรียนรู้ศึกษาธุรกิจเอมตานะคะและตัดสินใจนะคะทำธุรกิจเอมตากลับมาบ้านก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรกันยังไงนะคะท้ายที่สุดจากคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะวันนี้ท่านก็มาทำธุรกิจเอมสตาร์แบบ full time กับเรานักธุรกิจเอมสตาร์นะคะระดับ Platinum Star นะคะครูต้นนะคะวีรศักดิ์ปิยะวัฒนกุลค่ะ ขอหัวใจแดงๆรัวๆให้ท่านเลยค่ะเชิญค่ะครูต้น
อื่นนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อต้นนะครับ วีรศักดิ์ปิยวัฒนกุลนะครับ ที่ใครๆเรียกส่วนใหญ่จะเรียกว่าครูต้นครูต้นนะครับ เพราะว่าอดีตเคยเป็นครูอัตราจ้างสอนอยู่โรงเรียนแถว เชียงใหม่นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ก็ได้ถูกปลูกฝังนะครับว่าจบมานะครับ เรียนให้สูงนะครับ แล้วก็ทำงานจะได้มีเงินเยอะๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวต้นก็ จบปริญญาตรีนะครับ ในสาขาที่เป็นบริหารธุรกิจนะครับ แต่อาชีพที่ได้เป็นอาชีพแรกนะครับ ก็คืออาชีพครูครับ นะอาชีพครูอัตราจ้างนะครับ เพราะว่าพอไปสมัครปุ๊บเขารับนะครับ รับก็เลยทำนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็เริ่มเก็บเงินสักพักนะครับ ก็มาเปิดเป็นธุรกิจร้านซ่อมคอมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนชอบอะไรเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็พอหลังจากเปิดร้านซ่อมคอมสักพักนะครับ เป็นคุณครูนะครับ เป็นคุณครูสอนคอมพิวเตอร์นะครับ คุณครูสอนคอมพิวเตอร์คุณครูทั่วไปก็จะเข้าใจว่าครูคอมพิวเตอร์เนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับ เวลามีงานกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะยื่นกล้องให้ยื่นโทรศัพท์มือถือให้เราเป็นคนถ่ายรูปนะครับ พอถ่ายไปถ่ายมาก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ดังใจนะครับ ก็เลยเก็บเงินก้อนหนึ่งนะครับ ซื้อกล้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมากลายเป็นช่างภาพอิสระโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ต้นก็ ใช้เวลานะครับทำทั้งหมด 3 อาชีพนะครับ ใน 1 วันนะประมาณเกือบ 10 ปีนะครับ เช้าเป็นคุณครูนะครับเลิกงานจากคุณครูเป็นเจ้าของร้านซ่อมคอมนะครับ แล้วก็วันเวลาว่างที่เป็นเสาร์ที่ก็รับจ้างถ่ายภาพนะครับ ถ่ายรูปพวกงานรับปริญญา งานพรีเวดดิ้งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จน ใช้เวลาเกือบ 10 ปีมั้งนะครับ ก็ตอนนั้นกับตอนนี้เลข 4นะครับ ตอนนั้นก็เลข 2 กว่าๆนะครับ ยังไม่เลข 3 นะครับ ก็ยังรู้สึกว่าโหร่างกายเราแข็งแรงนะครับ สามารถทำได้นะครับ วันหนึ่งนอนประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อกันเวลา 2-3 ปีเราอยู่ได้เราไม่น่ามีปัญหาร่างกายแข็งแรงแต่ผลสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดครับ พอทำงานเยอะๆนะครับเงินก็ได้เยอะนะครับเก็บเงินได้เยอะมากนะครับผลสุดท้ายมานะครับร่างกายเรารับไม่ไหว ร่างกายเรารับไม่ไหวไม่พอนะครับยังฝืนนะครับเพราะว่า ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องแผลใต้ฝ่าเท้านะครับแล้วเราทำงานทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เป็นครูก็ยืนครับเป็นเจ้าของร้านซ่อมคอมยังดียังได้นั่งอยู่นะครับยิ่งเป็นช่างภาพเนี่ยคือไม่สามารถนั่งได้เลยเราจะต้องคอยเก็บรายละเอียดงานทุกๆอย่างนะครับจนวันหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าร่างกายเราไม่ไหว แต่รับงานไปแล้วนะครับรับงานลูกค้าไปแล้วว่าพรุ่งนี้จะต้องไปถ่ายรูปงานพรีเวดดิ้งให้เขาซึ่งมันเลื่อนไม่ได้นะครับคือก่อนเนี่ยอย่างสมมุติวันนี้เราเตรียมตัวที่ไปถ่ายงานให้เขาพรุ่งนี้วันนี้ทั้งวันนะครับคือลุกไม่ได้เลยคือเป็นไข้นะครับจนต้องให้แฟนไปซื้อยาที่ร้านขายยามานะครับก็บอกว่าเอาตัวที่มันแรงที่สุดเพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ไปทำงานได้พอหลังจากไปทำงานปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพอหลังจากทำงานเสร็จนะครับ admit เลยครับ นอนอยู่โรงพยาบาลเกือบ3 อาทิตย์ครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้นะครับอาจจะถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตเพราะว่าที่เราไม่สบายเยอะคือติดเชื้อในกระแสเลือดครับติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับพอหลังจากนั้นมาปุ๊บก็ admit โรงพยาบาลนะครับ พักอยู่3 อาทิตย์ถ้าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่อาชีพคุณครูไม่ใช่อาชีพส่วนตัวนะครับโดนไล่ออกไปแล้วครับ ก็ เราอาศัยตรงนั้นแหละครับช่วงเวลา3 อาทิตย์เป็นผู้นำครอบครัวเป็นรายได้หลักของครอบครัวก็เอาเงินที่เราเก็บมาเกือบทั้งชีวิตนะเอามาใช้ในช่วงนั้นนะครับเกือบหมดเลยนะครับพอหลังจากตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยแฟนก็ ครูน้ำนะครับก็มันบอกว่าเนี่ยตอนนี้พอดีมีน้องคนหนึ่งเขามาแนะนำธุรกิจที่ชื่อว่าเอมตาให้ทำนะครับตอนแรกก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันคือธุรกิจอะไรนะครับพอหลังจากแฟนกลับไปนะครับตอนนั้นก็คือมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะเราเป็นครูคอมพิวเตอร์ด้วยก็ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตว่าธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับก็รู้สึกว่า โอ้โห มันขึ้นมาใน Google เลยครับว่าธุรกิจเอ็มสตาร์คือธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบอ่ะเพราะว่าตอนเราเป็นครูเนี่ยมันมีธุรกิจคล้ายๆแบบนี้มันเข้ามาโรงเรียนทุกวันนะครับบางทีบางวันเนี่ยเรากำลังสอนนักเรียนอยู่เขาขอเวลา5 นาทีนะครับในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรของเขาเนี่ยแหละเรารู้สึกว่าอ๋อโอเคเราให้โอกาสเขา5 นาทีแต่ผลสุดท้ายมันไม่ใช่5 นาทีครับต้นสอนนักเรียนใช้ระยะเวลา1คาบเรียนประมาณ50 นาทีเขาบอกขอ5 นาทีพอหลังจากที่เราหลวมตัวไปนั่งคุยกับเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกลายว่าเราไม่ได้สอนนักเรียนแล้วมาถี่มาบ่อยยิ่งเราทำตัวเหมือนสนใจนะโอ้โหเขาจะมาบ่อยมากครับจนเรารู้สึกว่าเรารังเกียจเราไม่ชอบแต่วันที่แฟนมาบอกว่าจะทำธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเอ็มตาไป search ในอินเทอร์เน็ตว่ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายช็อกมากครับว่าธุรกิจที่เราไม่ชอบมันกำลังเข้ามาอยู่ในครอบครัวแต่ในฐานะที่ เขาเป็นแฟนเนาะเราก็จะห้ามก็เกรงใจนะครับเดี๋ยวกลัวกลับบ้านจะได้นอนนอกห้องนะครับก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าอยากทำก็ลองทำดูนะครับก็คือพูดแบบกึ่งๆประชดนะครับอยากทำก็ลองทำดูนะครับเพราะว่าพอไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ธุรกิจพวกนี้จะเป็นธุรกิจมันจะหลอกลวงนะครับแล้วก็ต้องลงทุนนะครับพอหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาปุ๊บนะครับคือเราไม่สามารถห้ามเขาได้แล้วแหละนะครับ ก็รู้อยู่นะครับ search ในอินเทอร์เน็ตว่าธุรกิจแบบนี้หนึ่งคือต้องใช้เงินนะครับสองต้องใช้เวลาเพราะมันต้องไปประชุมนะครับเราไม่ได้ถามตั้งแต่เราศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้าอยากจะทำธุรกิจแบบนี้ทำเลยนะครับหนึ่งนะครับข้อห้ามนะครับหนึ่งคือห้ามเอาเงินของครอบครัวไปใช้สองห้ามเอาเวลาของครอบครัวไปใช้สามคือห้ามนำเงินของครอบครัวไปใช้เราตัดทุกช่องทางที่เขาจะทำให้เขาเติบโตทางธุรกิจในตอนนั้นนะครับ จนไปไปมาๆนะครับเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งน่าจะเป็นตำแหน่งแรกนะครับ Bronze Star นะครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่วันที่ต้นป่วยนะครับจนถึงณวันที่เขาเริ่มทำธุรกิจตาเราเริ่มรู้สึกแปลกใจว่า ทำไมแฟนเราที่เมื่อก่อนที่แบบ ดูแบบดำๆปื้นๆอย่างเงี้ยดูแบบเป็นผู้หญิงบ้านๆนะแต่ทำไมพอเขาเริ่มต้นทำธุรกิจตาประมาณปีกว่าๆทำไมดูสวยจังนะครับยิ่งวันที่เขาจบตำแหน่ง Bronze Star นะมี upline เขามาเลี้ยง อาหารนะครับในโรงแรมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโอ้โหตั้งแต่แต่งงานกันมาตั้งกี่ปีนะครับอันเนี้ยถือว่าแต่งตัวสวยที่สุดในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไปไหนเขาจะไปไหนนะครับคืนนั้นนอนไม่หลับพอหลังจากเขากลับมานะก็ลองมานั่งคุยลองมาเปิดใจรับฟังนะครับว่า จริงๆแล้วธุรกิจนี้มันก็เหมือน หลายๆอย่างคือมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ แล้วมาทำให้ตัวเองคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้นทำงานทุกวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมาจนถึงวันที่ป่วยแล้วเงินมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเราทำงานไปเพื่ออะไร กับคนที่กับแฟนที่ทำงานเอ็มตามาปีกว่าจากคนที่แบบสุขภาพไม่ค่อยดีดูไม่ค่อยดีนะครับเริ่มรู้จักธุรกิจเอ็มตาเริ่มมีรายได้ดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็ ดูดีขึ้นนะครับก็เลย ลองมาเปิดใจรับฟังนะครับก็ตอนนั้นก็ในความที่เข้าใจนะครับก็คืออย่างที่น้องเปียบอกเลยคือเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับก็ไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดนะครับ search ก่อนนะครับจนมาได้เข้ารอบประชุมแล้วมาจับใจความได้ว่าเอ็มตา เพียงแค่ใครก็แล้วแต่ที่ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก็สามารถทำธุรกิจแล้วก็ต่อยอดเป็นธุรกิจ ต้องก็เลยว่ามันไม่มีใครในโลกนี้ที่ว่าตื่นเช้ามาแล้วไม่ล้างหน้าแปรงฟันนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับลงมือทำนะครับเริ่มต้นทำตอนนั้นนะครับรายได้หลักที่แฟนทำไว้เป็น Bronze Star เนี่ยประมาณ 5,000 กว่าก็เริ่มต้นทำนะครับใช้เวลาประมาณสัก3เดือนนะครับจาก 5,000 กว่าขึ้นเป็น 8,000 จาก 8,000 กว่าขึ้นมาเป็น 14,000 ในระยะเวลา3เดือน ต้นตัดสินใจเลยครับบอก ผู้อำนวยการโรงเรียนเนาะบอกว่าตอนนี้ คือต้นว่าต้นน่าจะขอออกจากอาชีพครูแล้วนะครับก็ผอ.ก็ตกใจว่าไปทำอะไรเกิดอะไรขึ้นนะก็บอกอ๋อเปล่าครับพอดีผมเจอธุรกิจที่ใช้ระยะเวลาที่มันน้อยกว่าแล้วเราสามารถเอาเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็เลยเริ่มต้นลาออกจากอาชีพครูรับจ้างนะครับมาทำธุรกิจเอ็มตานะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มผ่านทริปในประเทศนะครับตอนนั้นเอ็มตามีทริปในประเทศ จังหวัดหลายๆจังหวัดที่ต้นไม่เคยไปก็ได้ไปเที่ยวฟรีกับธุรกิจที่ชื่อว่าเอ็มตานะครับพาครอบครัวไปด้วยพาลูกด้วยไปด้วยนะครับหลังจากนั้นมาทริปที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคือทริปต่างประเทศที่ไม่ใช่ ลาวไม่ใช่พม่านะครับต้นเคยไปต่างประเทศคือลาวพม่านี่ไกลสุดนะครับแต่พอรู้จักธุรกิจตาเริ่มต้นทำพอทำมาแล้วนะครับผ่านทริปญี่ปุ่นนะครับเป็นทริปต่างประเทศที่เป็นทริปแรกในชีวิตเลยที่เราได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับแล้วทุกอย่างนะครับตั้งแต่ทำธุรกิจตามมาทริปแต่ละทริปนะครับไม่เคยมีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ฟรีทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องผ่านทำเงื่อนไขให้ผ่านนะครับพอหลังจากนั้นมาปุ๊บกลับจากประเทศ ญี่ปุ่นมาทริปญี่ปุ่นมาประมาณ โควิดรอบแรกพอหลังจากกลับมาจากเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ประเทศไทยเริ่มต้นมีโควิดนะครับหลายๆอาชีพเนี่ยหายไปหมดเลยอาชีพซ่อมคอมร้านซ่อมคอมของต้นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกปิดกิจการไปนะครับอาชีพช่างภาพไม่ต้องพูดถึงครับรับงานไม่ได้ครับเพราะเราก็กลัวเขาเขากลัวเรานะครับแต่มีหนึ่งอาชีพอาชีพนั้นก็คืออาชีพเอ็มตาที่มีรายได้ให้กับต้นทุกๆเดือน ตั้งแต่ โควิดรอบแรกจนถึงโควิดรอบปัจจุบันก็ยัง มีรายได้ มาตลอดนะครับต้นเชื่อว่าเนี่ยสิ่งที่ต้นทำนะครับจากคนที่ไม่ชอบด้วยซ้ำนะครับติดลบเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้ด้วยซ้ำเพียงแค่เปิดใจนะครับแล้วก็ลองเชื่อตัวเองนะครับลงมือทำนะครับ3 เดือนเห็นผลครับต้นเชื่อว่าต้นเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำได้ต้นคิดว่าทุกคนนะครับที่ฟังอยู่ในห้องนี้เก่งกว่าต้นเยอะแยะนะครับมีความสามารถมากกว่าต้นเยอะแยะก็สามารถทำได้แน่นอนครับผม
คืนซ้ำๆวันเก่าๆยังเวียนวน เดินบนถนน ที่ไม่มีปลายทาง มาเปลี่ยนชีวิตสักครั้งยังมีเส้นทางเดินใหม่ แค่เราเปิดใจ ยังมีจุดหมายให้เราไป ต่อ โอกาสยังมีเสมอ เพียงแค่เราไม่ท้อ